สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีทักทายไปยังทุกพื้นที่ทั่วไทยครับ กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มีหัวใจศรัทธาเดียวกันนะครับ กับช่องสะออนอุดรทีวีเล็กๆ แห่งนี้ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณหรือท่านใดที่แวะเวียนเข้ามาก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะ คลิปที่ผ่านมาพูดคุยกันด้วยเหรียญ 2508 นะครับ หรือเหรียญฉลองสมณศักดิ์ แล้วก็มีการทำเพิ่มนะในปี 1214 ข้อมูลนี้ก็มันมีให้เราท่านได้ศึกษาอยู่ในเพจในอะไรต่างๆ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการศึกษาในการเรียนรู้ก็แล้วกันนะครับ นาทีนี้ทางรอดต้องศึกษา ตัวแอดมินเองก็พูดได้เพียงเท่านี้ และที่ได้มานำเรียนอยู่เนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราก็ใช้วิจารณญาณเอา มันจะมีแง่มุมอะไรที่มาที่ไป เอามาเปรียบมาเทียบกันครับ เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ คราวนี้มันก็มีความสงสัยหรือความอยากจะรู้อยากจะให้ชัดเจนอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเหรียญนี่แหละครับ เรื่องของผิวเหรียญสีเหรียญหรือเรื่องของสีเหรียญครับสีเหรียญคือเหรียญเนี่ยโดยเฉพาะเนื้ออัลปาก้าบางทีก็ส่องแล้วส่องอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ไปสืบไปค้นไปหามา ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้พอที่จะแลกเปลี่ยนได้ศึกษากันไปอีกในส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับที่ให้ดูกันไปแล้วนี่นะครับผมตัวนี้มันจะเป็นเหรียญอัลปาก้านะครับเหรียญอัลปาก้านะครับเป็นเหรียญอัลปาก้านะครับผมทีนี้ก็ไปดูครับไปดูในส่วนของเหรียญอัลปาก้าเนี่ยตามบันทึกตามข้อมูลตามประวัติเนี่ยมันไม่มีนะครับเนื้อนี้นะเนื้ออัลปาก้าเนี่ยไม่มีนะครับทุกท่านทุกคนครับนะเนื้ออัลปาก้าไม่มี แปลกดีเหมือนกันนะครับ มันไม่มีนะครับในเนื้อนี้ แต่ในช่วงในสมัยย้อนหลังไปเนี่ยเขาก็นิยมเอา เราก็จะเห็นเนื้อพวกนี้นะที่เป็นเหรียญกษาปณ์นะเป็นเหรียญสตางค์นะครับผม แล้วก็ไปเห็นอยู่ในพวกช้อนเนาะ ช้อนส้อมอะไรต่างๆในโบราณนะครับ ก็คือนี่แหละครับ มันก็เป็นโลหะเดียวกัน ถือว่ามันเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ แล้วก็เขาจะมีออกเป็นลักษณะสี เหลืองๆนะครับ สีเหลืองๆนี่ครับนี่เขาจะออกเป็นโทน เหลืองๆนะครับ แล้วก็คล้ายๆเงินนะครับ จะคล้ายๆเงินคล้ายๆเงิน เขาก็บันทึกไว้ว่ามันเป็นส่วนผสมของทองแดง นะครับ ทองแดงบวกนิกเกิลนะครับ บวกนิกเกิลบวกสังกะสี ทองแดงนิกเกิลสังกะสีนะครับ เอามารวมกันนะครับ โบราณในส่วนหนึ่งที่เขาเรียกเขาก็เรียกว่าเงินนิกเกิลนะครับ เงินนิกเกิล มันมีปัจจัยหลายอย่างครับ เพราะว่าตัวนิกเกิลเองเนี่ยตัวนิกเกิลเองเนี่ยเขาจะมีความแข็งครับ ความแข็ง แข็งแกร่งครับผม เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นช่างโรงงานช่าง ที่เกี่ยวข้องกับการทำเหรียญทำมงคลอะไรพวกนี้เนาะเขาจะรู้ดีว่า ถ้าเอามาขึ้นพิมพ์มากดมาปั๊มนี่ครับปั๊มเหรียญเนี่ย มันจะแตกครับ มันจะแตก วัสดุบล็อกอะไรต่างๆเหรียญเนี่ยก็จะแตกนะครับ เราก็จะเจออยู่บ่อยๆนะครับ ที่มันแตกนะครับ เหรียญที่แตกสมัยก็เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่นะ เห็นอยู่เรื่อยๆทีนี้เขาก็ใช้เงินนี่แหละครับ ผมใช้เงินมานะครับ เพราะเงินเขาจะมีความอ่อนกว่า นุ่มกว่า ก็ เอามาผสมกัน เขาก็ทดลองหลายอย่างแล้วครับ ถ้าใช้เงินเยอะมันก็จะขึ้นสนิม ถ้าผ่านกาลเวลาไปมันจะดำครับผม เพราะเวลาเอาไปใช้กับพวก ช้อนส้อมที่เอามาเป็น ประกอบ ทำอาหารเนี่ยครับ นะมันก็ไม่สวยงามเท่าไหร่นัก มันก็ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นักนะครับเขาก็ มีการผสมผสาน กันในอัตราส่วน นะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ในส่วนของเหรียญวัตถุมงคลเขาบอกว่า ในส่วนของอัปปาก้านี่นะอัปปาก้านี่นะ เพิ่งมีการบัญญัติศัพท์มาหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับคำว่าอัปปาก้านะครับ แต่ก่อนย้อนหลังไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าพวกเซียนพระอะไรต่างๆถ้าบอกว่าเหรียญที่เป็นอัลปาก้ายุคโน้นเลยพศลึกลงไปก่อนหลังสงครามโลกที่เอามาเนี่ยถ้าเป็นมงคลนะถ้าเป็นเหรียญเป็นมงคลของไทยเราเนี่ยที่มีความเคารพศรัทธา นะในพุทธศาสนาเรานี่นะ ตีเลยว่าเก๊นะครับเพราะมันไม่มีนะครับมันไม่มี มันไม่มีมันเพิ่งมีเข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับมันเพิ่งผลิตเข้ามานะครับจากชาติตะวันตก ก็ด้วยว่าเขาแข็ง มีความคงทนมีความวาวไม่หมองไม่ค้ำไม่ดำอย่างนี้นะครับในส่วนของ ตัวทองแดงนิกเกิลสังกะสี นะครับ ทองแดงนิกเกิลสังกะสีนะครับเขาก็เรียกว่าเงินนิกเกิลเขาเอามาทำนะครับเขาก็เรียกว่าเป็น ภาษาทางโน้นเขาก็จะเรียกเป็น อะไรนะทองคำทองแดงทองแดงขาว ทองแดงขาวแต่คนไทยเราก็เรียกว่าทองเหลืองขาวเพราะเขาจะออกเหลืองๆแบบนี้ นี่ครับเขาจะออกเหลืองๆเหลืองๆขาวๆแบบนี้นะครับ เหลืองๆขาวๆแบบนี้ในยุคแรกๆจะเป็นแบบนี้ครับเหลืองๆขาวๆแบบนี้ก็จึงเรียกว่าอัลปาก้า ทีนี้อัลปาก้ามันมาจากไหน ดูลึกลงไปอีกนะครับอัลปาก้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น ชาวตะวันตกเขามันมียี่ห้อหนึ่งนะครับที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ เครื่องใช้ที่เขามาทำเป็นช้อนส้อมหรือเครื่องใช้ภาชนะอะไรต่างๆ เขาจะมียี่ห้อบริษัทของเขา บริษัทของเขาชื่อของเขานะ เขาชื่อว่าอัปปาก้านะครับ นะมันเป็นยี่ห้อชื่อเรียกกันนะครับ นะอัปปาก้า มันเป็นยี่ห้อนะครับมันเป็นยี่ห้อที่เขาทำมาจากทางตะวันตกนะครับตกอย่างทางยุโรปนะครับเป็นยี่ห้อที่คุ้นหูคุ้นตามากนะ ก็อัปปาก้าคนไทยก็มาเรียกมาเป็นอัปปาก้า นะครับมาเป็นอัปปาก้านะครับ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมีอันหนึ่งนะ ที่นิยมพูดกันก็เรื่องของชินเนี่ยชินตะกั่วชินเงินอะไรพวกนี้นะคำว่าชินนะมันเป็นโลหะนะครับแปลว่าเป็นโลหะมันเป็นโลหะอย่างหนึ่งนะครับ ที่เอามาผสมกับวัสดุหลักนะครับมันก็จะเป็นชินตะกั่วเป็นชินเงินนะโบราณนะในเรื่องของพระเครื่องนะครับ แต่ว่าโลหะที่ผสมอยู่ในตัวนิกเกิลตัวอัปปาก้าเขากลับไม่เรียกว่าเป็นชินอัปปาก้านะครับ เนาะเขาก็เรียกอัปปาก้าไปเลยนะครับแต่คราวนี้อัปปาก้า มันจะมีอีกอันหนึ่งยุคหนึ่งที่ เขาว่ามันจะเหลืองมันไม่สวยเขาอยากจะได้ขาวๆ แต่คุณสมบัติของเขาเขาจะออกโทนนี้นะครับ มันจะวาวขาวแล้วก็เหลืองแบบนี้นะครับ เขาก็อยากจะได้สีขาวแล้วก็ความอะไรอ่ะเป็นเอกลักษณ์หรือความเป็นสวยงามอะไรต่างๆ เขาก็ไปจัดการชุบนะครับเขาก็เรียกว่าไปจัดการชุบนะครับ เดี๋ยวในละเหรียญอีกอันหนึ่งนะเขาไปจัดการชุบนะครับ เขาก็เรียกว่าชุบนิกเกิลครับชุบนิกเกิลนะครับ เพื่อให้ออกมาเป็นสีเงิน นี่ครับ นี่นะเป็นเหรียญอัลปาก้าชุบนิกเกิลนี่เขาก็เรียกกันอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่านิกเกิลครับนิกเกิลนะครับ ชุบนิกเกิลครับนี่แหละชุบนิกเกิลนี่นะ แล้วคราวนี้ ในข้อมูลที่แอดมินไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเนื้ออัลปาก้า ตัวเนื้ออัลปาก้านะที่มีส่วนผสมเนี่ยถ้าผ่านกาลเวลานานๆไปเขาก็จะออกเหลืองครับถ้าออกทับทิ้งไว้เนี่ยเขาก็จะออกเหลือง ออกเหลืองผิวเขาจะมาโทนเหลืองนะครับ มาโทนเหลือง แต่ถ้าได้ผ่านการจับการสัมผัสนะหรือการล้างผิวล้างอะไรเนี่ยเขาก็จะออกมาขาวนะเขาบันทึกไว้ว่าอย่างนั้นนะ ถ้าผ่านการนี่นะครับ ในส่วนที่โดนสัมผัสเยอะๆเนาะเขาก็จะขาววาวครับ ขาววาวนะครับนี่นะครับ มันก็จะที่บอกว่าเป็นเงินนิกเกิลนะครับนี่ครับเขาจะขาวขาววาววาวสวยงาม แต่หลายคนก็ชอบแบบเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นผ่านกาลเวลาตัวอัลปาก้าเขาจะออกเหลืองครับนี่เขาจะออกเหลืองให้เห็นเวลาเราส่องดูเอียงดูเนี่ยเขาจะเห็นเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอัลปาก้านะครับ ออกเหลือง แต่อันนี้ยังเสวนากันอยู่นะครับ เหรียญอันนี้นะนี่ครับ ยังเสวนากันอยู่ครับ เดี๋ยวแอดมินกำลังตามนะครับ ผมก็ติดตามกันไปนะครับ นี่นะนี่กำลังตามอยู่นะครับ ว่าอะไรยังไงนี่นะครับ ผมกำลังติดตามกันอยู่เดี๋ยวลงในอันนั้นจะลงอันนั้นให้ด้วยนะครับ อันนี้แม้กระทั่งว่าสองเหรียญนี้นะครับ ก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยขอบตัดเขาอะไรเหมือนกันเลยข้างหลังก็ยังไม่เหมือนกันมันก็หลาย ๆ อย่างครับ เดี๋ยวถ่ายลงไปให้เพื่อนได้เสวนากันศึกษาไปด้วยกันครับ ผมนี่กำลังดูก่อนครับ แต่อันนี้มีที่มานะครับมาจากพื้นที่เลยนะครับ ตัวเนี้ยเหรียญพวกนี้นะครับ ผมมันมาเป็นห่อรวมกันกับพวกกลุ่มหลวงพ่ออีอะไรต่างๆครับ ยุคผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแต่ก็ยังต้องเคารพในส่วนของพื้นที่เขานะครับ ก็รอไปครับ ศึกษาไปอีกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สวยสวยนะครับ ตัวนี้นะเหรียญ นะ นี่ครับออกมาเป็นคล้ายๆกับน้ำเต้าแบบนี้เนาะครับเป็นเหล็กเล็กๆนะครับจากในครัวครับ กันพวกนี้ครับ สวยงามอันนี้ก็อัลปาก้าเหมือนกันนะครับจะออกโทนเหลืองเห็นไหมครับเขาจะออกโทนเหลืองถ้าเราล้างผ่านการล้างการขัดการถูการผิวเขาจะออกเป็นขาวๆนะครับสวยงามนะก็จะประมาณนี้ เอาวันนี้ก็มาสะท้อนอันนี้ให้เห็น นะครับ ทีนี้ ในต่อมาเนี่ยเขามันมีนิกเกิลเยอะเนี่ยเขาก็ มันแตกครับมันแข็งเขาก็ไปลดนะครับไปลดตัวที่เป็น นิกเกิลลง โดยสูตรเนี่ยเขาจะใช้ทองแดง 75% แล้วก็ตัวนิกเกิลนั้นหรือสังกะสีนะตัวสังกะสีก็ ที่ทำเป็นออกมาเป็นเนื้อเงิน นิกเกิลเนี่ยนะครับเขาจะใช้ 25% นะครับ 75 กับ 25% โดยมีทองแดงเป็นหลัก นะครับ แต่มันออกมายังแข็งอยู่ นะครับพวกโรงงานพวกอะไรที่เขาทำ มันยังแข็งอยู่เขาก็พอแข็งเนี่ยมันทำให้บล็อกแตกเหรียญแตกชำรุดเขาก็ไปลดความแข็งของตัวนิกเกิลลงนะครับก็เหลือแค่ 17% นะครับ 17% เพราะฉะนั้นค่าของทองแดงมันก็เลยเพิ่มขึ้น นะครับค่าของทองแดงมันก็เลยเพิ่มไปเป็น 82 83% นะครับ 83 เมื่อทำออกมาแล้วมันก็เลยทำให้ในยุคหลังๆนะครับในการทำโลหะ ในการทำเหรียญของไทยเรานี่แหละอันนี้ผมได้ข้อมูลจากโรงงานด้วยนะ มันก็จะออกมาโทนเหลืองครับมันจะออกมาเหลืองเหลืองเลยนะครับก็คล้ายๆกับมันก็ไม่จ๋าหรอกครับแต่ว่ามันก็จะเห็นเป็นเหลืองๆเป็นสี อัลปาก้าอยู่แต่จะมีเหลืองจะออกเหลืองให้เห็นเหลืองแก่ออกมาชัดเจนขึ้นนะครับแต่พอเวลา เราไปล้างไปขัดไปถูไปอารมณ์สัมผัสเขาก็จะออกคืนมาเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับก็เนื่องจากส่วนผสมนั่นเองครับอันนี้ใน ยุคต่อมานะครับเล่าสู่กันฟังนะในยุคต่อมาเป็นอย่างนี้นะครับส่วนตัว อัลปาก้านะครับก็จะออกมาเป็น แก่เงินออกมาทางนี้นะครับคล้ายๆเงินนะครับ แต่ไม่ดำครับไม่ดำไม่ดำ ไม่ดำไม่ดำครับเขาเรียกว่าเงินนิกเกิล ครับ แต่ทิ้งไว้นานๆผ่านกาลเวลาเขาจะออกไปผิวจะเหลือง อันนี้เป็นข้อมูลนะครับในส่วนของโรงงานแล้วก็ทางหลักวิชาการนำ ลงมาตีแผ่ให้เห็นกันครับส่วนอัลปาก้านะเป็นชื่อเรียกของชื่อของโรงงานชื่อของยี่ห้อสินค้านะครับจากชาติตะวันตกเขาเข้ามาพวกช้อนส้อมเอ่ยอะไรเอ่ยนะต่างๆนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าอัลปาก้าเพราะว่าในบันทึกอัลปาก้าไม่มีในโลกนะครับเนื้อนี้นะครับเพิ่งจะมี มาบัญญัติศัพท์ในไทยเราก็เนี่ยช่วงหลังสงครามโลกมานี้นะครับคนจีนเขาเรียกแปะตังนะครับแปะตั้งแปะตั้ง คนจีนเขาเรียกแปะตั้งหรือทองคำทองแดงขาว นะทองแดงขาว คนจีนเขาเรียกว่าทองแดงทองแดงขาวแปะตั้งนะครับแต่คนไทยเรียกทองเหลืองขาว ทองเหลืองขาวนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ มันออกคล้ายๆกับวัตถุนะ เอ้า ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนอันนี้นะเขาชุบนิกเกิลนะครับ ชุบนิกเกิลเขาจะออกมาสวยนะครับ นี่อันนี้เหรียญอยู่ในกรอบนะครับ ก็มี FC ก็มาขอแบ่งปันก็ มันก็จะไม่มีแล้วล่ะครับ อันนี้อ่ะเอาเหรียญเปลือยให้ดูนะครับ ไปเจอเหรียญหนึ่งนะครับ เขาจะออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ เขาจะมีเป็นเนื้ออัลปาก้าด้วยแบบนี้ แล้วก็โทนเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เอาละ เอาละ 15 นาที จะออกมาแบบนี้ ถ้าผ่านการนั้นเขาก็จะกลับคืนสภาพนะครับ เอาละ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์มีสาระมีแชร์กันครับ ไม่มากก็น้อยเนาะครับ วันนี้คุยกันต่อยอดพอดีมันอยู่ในห้วงของอัลปาก้าก็ใช้อัลปาก้าเลย อันอื่นก็เหมือนกันนะ เนื้ออื่นก็เหมือนกันครับ ที่จะเป็นพิมพ์อื่นนะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมก็เหมือนกันครับ หลักการกันว่ากันด้วยเรื่องเนื้อเนาะ เนื้ออัลปาก้าครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็หายเคลือบแคลงสงสัย เอ๊ะ ทำไมมันเป็นสีนี้ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นสีนั้นสีนี้ ก็มีที่มาที่ไปแบบนี้แหละนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะเนาะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จากสะออนอุดร TV นะครับ จะเป็นเนื้อหาอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เผื่อส่วนงานบุญผมกำลังจัดเซตอยู่นะ ใครที่รอ ผมกำลังจัดเซตในชุดเข้าพรรษาอยู่ ไม่รู้จะหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะ ก็ติดตามกันไปอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณมากมายครับ บุญรักษานะครับ วันนี้ครับผมวันศุกร์สุดสัปดาห์เป็นวันพระด้วย ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ เทวดารักษา แล้วก็บารมีปู่ทิมท่านนะ ได้อำนวยอวยพร พ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มก็อำนวยนะ ให้มีโชคมีลาภนะครับ FC เราก็โชคดีมาหลายคนนะครับ รอบที่ผ่านมาเขาก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานขอหลวงปู่ ขอพ่อพายกุมารเขาก็โชคนะครับ ตั้งจิตดีๆครับผม แล้วก็หลายท่านก็มีนิมิตแปลกๆนะครับ มีอะไรเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ใช่บังเอิญนะครับ ท่านรู้ไว้เลยว่าไม่ใช่บังเอิญ เป็นสิ่งที่เป็นไปตามนั้นนะครับ ถูกกำหนดไว้ทุกอย่างแล้วล่ะเนาะครับ ก็พบกันใหม่นะครับนะ บุญรักษาเดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนเด้อครับผม จากสะออนอุดร TV ขอบพระคุณมากมายครับ สวัสดีครับ